เหลือแค่เพิ่มชิ้นสุดท้าย ดูสิทุกคน ฉันทำเค้ก3 มิติสุดเจ๋ง สุดยอดไปเลยดีใจจัง ส่วนฉันทำแพนเค้กรูปเค้กแสนสวย น่ารัก ออกมาสวยมากๆเลย นาธาน ทำอะไรเนี่ย เฮ้ย มันเป็นของฉันนะ โอ้ยผมอยากได้เค้ก ไม่ได้ไม่ให้ งั้นก็มาเริ่ม challenge กันเลย ไอเดียดีมากนาธาน challenge ปากกา3 มิติปะทะแพนเค้กมันต้องสนุกมากแน่นอน ไปดูกันเลย นาธานให้เราทำอะไรเหรอ เราพร้อมแล้วนะ เยี่ยม ถ้างั้นแบบทดสอบแรกก็คือวาดจานบิน มันเจ๋งมากๆ เราเข้าลงมือเลย ไอเดียน่าสนใจสำหรับงานแรก มาเริ่มกันเถอะ จูดี้จะทำอะไรนะ ฉันมีไอเดียแล้วขั้นแรกใช้แป้งสีดำ วาดโครงเส้นออกมาชัดเจน ฉันต้องวาดยานเอเลี่ยนได้สวยมากแน่ๆ อะไร ฉันต้องทำได้ดีกว่า ฉันต้องการลูกบอล ฉันจะสร้างยานของฉันด้วยปากกา3 มิติ ดูสิ ออกมาเจ๋งแค่ไหน ง่ายและก็สวยด้วย พอได้ครึ่งวงกลมพร้อมแล้ว ก็เอาออกมาจากลูกบอลได้ แล้วก็ลูกบอลเอาไว้แกล้งคนได้นะ <laughs> ฮ่าโอ้โดนเต็มๆเลย โอ้ยมึนวิงเวียน แม็กกี้อย่าทำแบบนั้นอีกนะ ฉันถึงไหนแล้ว จริงด้วย ฉันวาดโครงเส้นเสร็จแล้ว ทีนี้ก็ลงแป้งสีๆกันเถอะทำให้แพนเค้กมีสีสันสดใส ใช้สีฟ้าแล้ว จากนั้นต่อไปก็ใช้สีเหลืองทำเป็นยาน นี่ไง และใช้แป้งสีไข่ด้วย สุดยอด และทีนี้ก็เอาแพนเค้กมาใส่จานได้ ว้าว เฮ้ยจานฉันนะ ฉันต้องการจานพอดี ฉันต้องใช้มันสำหรับงานของฉัน เพราะจานนี้จะทำให้ฉันสามารถสร้างจานบินที่มีรูปทรงที่ perfect ได้ ดูนี่สิ สิ่งที่ฉันพูดถึง แค่ต้องถมสีเหลืองให้ทั่วจาน นี่ไง จากนั้นเอาส่วนต่างๆมาประกอบกัน เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้าย และยานของฉันก็พร้อมแล้ว นิดหน่อย สร้างเสาอากาศเพื่อให้ยานของฉันสามารถรับการสื่อสารได้เรียบร้อย โอ้ฉันทำได้ดีจริงๆ นาธานต้องพอใจมากแน่ๆและนี่คือแบบจำลองที่เหมือนยานอวกาศจริงๆ เจ๋งเลย นาธานจะคิดว่าอย่างไง สาวๆผมเบื่อต้องรอแล้วนะ ผลงานอยู่ไหนอะ โอ้ทุกคนเสร็จแล้วเหรอ งั้นก็มาตรวจงานกัน ได้เลือกแล้ว ผลงานของแม็กกี้ เจ๋งมันคือยานอวกาศของจริง ฉันชนะแล้วฉันนึกอะไรได้ฉันเห็นแม็กกี้มีความสุขกับชนะไม่ได้เอาแพนเค้กไปกินซะเพื่อนรัก โอ้ยจูดี้ทำอะไรเนี่ยมึนหัว ไอเดียใหม่ ถึงเวลาทานอาหาร มาดูว่าชุด Happy Meal มีอะไรบ้าง โอ้โหเบอร์เกอร์แสนอร่อย ไอเดีย ผมอยากให้ทำเบอร์เกอร์ใช้ปากกา3 มิติและแป้งแพนเค้กครับ ไอเดียดีมาก ฉันหิวพอดีเลย ฉันอยากได้เบอร์เกอร์งั้นก็มาเริ่มกัน ใช้แป้งปกติมาทำขนมปังกันเถอะ ดูแพนเค้กสวยๆสิ นอกจากนี้กลิ่นมันยังเหมือนขนมปังด้วย ฉันต้องชนะ มาทำขนมปังกัน นี่แหละ และก็อย่าลืมซอสด้วย เยอะกว่านี้ และขนมปังชิ้นที่สองโอ้โหออกมาน่าเหลือเชื่อไปเลย จูดี้เธอว่าไง ก็แบบเทียบกับของฉันไม่ได้สักนิด ใช้แป้งช็อกโกแลต เพื่อทำเนื้อ เจ๋งทีนี้ก็ใช้แป้งสีเขียว เราจะทำใบผักกาดหอม นี่ไง พลิกด้านด้วยมันจะได้ไม่ไหม้ ไม่มีใครชอบกินไหม้หรอกนะ แม็กกี้เธอจะทำอะไรอ่ะ ฉันต้องทำไส้เบอร์เกอร์ มาเริ่มที่ชีสกัน นี่แหละ เกือบพร้อมแล้ว ออกมาเจ๋งมาก และต้องทำมะเขือเทศและใบผักกาดหอมด้วยออกมาสวยทุกชิ้นเลย ทีนี้ฉันต้องการสีต่อไป เอาล่ะเจอแล้วทำสีดำทำเป็นเนื้อ ใช่เลย และเพิ่มสีน้ำตาลและสีแดงไปที่เนื้อให้เหมือนออกมาจริงๆ ส่วนผสมทั้งหมดพร้อมแล้วฉันพอใจมากดีจังเลย ส่วนผสมของฉันก็พร้อมแล้วเหมือนกัน มาเริ่มประกอบแพนเค้กกันเถอะ ขนมปังผักกาดหอมมะเขือเทศเนื้อชีสและขนมปังแทน โอ้โหจูดี้ออกมายอดเยี่ยมมากแต่ฉันทำได้ดีกว่า ประกอบเบอร์เกอร์เรียบร้อย น่าทานตัดสินใจว่าของใครดีกว่ากัน อร่อยจังเลย โอ้โหทำเสร็จแล้วเหรอ นี่มันเบอร์เกอร์ของเรานะ โอ้ยเผ็ดดีกว่า ดูสิทุกคน นี่คือของเล่นไดโนเสาร์ตัวโปรดของผม โอ้ดูเท่มากนาธาน เธออยากให้เราช่วยไหม ดูสิตลกจัง โอ้ยจมูกผม มันไม่แดงใช่ไหม พอกันที ภารกิจต่อไปก็คือทำไดโนเสาร์ ฮะ สบายมาก มาเริ่มกันที่แป้งสีดำ วาดโครงเส้นของภาพวาด ฉันทำไดโนเสาร์มาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ทีนี้ก็เพิ่มสีเขียว ใช่แล้ว ใส่รายละเอียดด้วยนะ ดีมาก และต่อไปใช้สีเหลืองทำท้องไดโนเสาร์ ตรงนี้ไง เจ๋งมาก โอ้ย เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เอ้ย เอาอีกแล้วนะ แม็กกี้เธอทำอะไรเนี่ย เฮ้ย ฉันกำลังทำหัวไดโนเสาร์ดิ แต่ว่ามันไม่สำเร็จเลย ไม่เข้าใจทำไมมันถึงไม่ได้ โอ้ ดูเหมือนจะทำได้แล้ว เยี่ยมสมบูรณ์แบบดูสิ ฉันก็อยากดูนะ แต่ว่ามีกระดาษเต็มตัวฉันเลย อุ๊ย ขอโทษ ช่างเถอะฉันจะเริ่มทำไดโนเสาร์ จากชิ้นส่วนกระดาษที่ฉันสร้าง เอาทุกชิ้นมารวมกัน มันจะกลายเป็นไดโนเสาร์ นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ แบบนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลย ในการทำสิ่งประดิษฐ์ด้วยปากกา3 มิติ มีตั้งหลายสีแน่สีเขียวก็สีเหลือง จากนั้นเอามาเชื่อมต่อกัน ดูสิ ออกมาเหมือนจริงๆเลย นาธานไม่สามารถบอกความแตกต่างได้แน่ ของเล่นและไดโนเสาร์3 มิติของฉัน มาแล้วแพ้ <laughs> เจ๋ง นาธานต้องพอใจมากแน่ๆ โอ้ไอเดีย มาแกล้งจูดี้กันเถอะ ส่องไฟฉายไปที่ไดโนเสาร์จะเกิดเป็นเงา จากนั้นก็เรียกจูดี้มาดู นี่จูดี้ ใครเรียกฉันอะอะไร ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่มากเลย ผมเลอะแป้งแพนเค้กไปหมดแล้วเกิดอะไรขึ้นนะมันแย่มาก โอ๊ยขอโทษนะนาธานแค่ตกใจนะ เมื่อกี้ตลกที่สุดเลย ถึงเวลาดูผลงานแล้ว ผมตัดสินใจผู้ชนะก็คือแม็กกี้ ใช่ ฉันรู้ว่าฉันเก่งที่สุด ตอนนี้ฉันได้ของเล่นไดโนเสาร์แล้ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเรา แล้วเจอกันใหม่นะ บาย